สวัสดีครับ พบกับผมสตีฟ Thitiwat Thongoon นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับ ในเพลงคิดถึงพี่ไหมนะครับผมของก๊อตจักรพันธ์นะครับผมลายนี้นะครับอยู่ในหนังสือรวมโน๊ตพิณเจ็ดลายชุดที่หกนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะไปทีละท่อนเลยนะครับผมก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับอยากให้ไปฟังตัวอย่างการเล่นดูก่อนนะครับผมอ่าสามารถสแกนดูได้นะครับผมตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูทีละวรรคเลยนะครับอันนี้จะเป็นท่อนร้องนะครับผมท่อนอ่าโซโล่อะไรต่างๆจะไม่มีนะครับผมอ่าเหมือนเราเล่นเหมือนเราเอาพิณร้องเพลงประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวดูท่อนแรกนะครับคิดถึงพี่หน่อยนะกอยใจพี่นะครับพิณจะเล่นเป็น นะครับซ่อนตึ้นนะครับซ่อนตึ้นตึ้นตัวนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายอัญประกาศนะครับตึ้น นะครับซ่อนตึ้นเลโดมีเลโดลาแบบนี้นะครับผมต่อไปนะครับห่างกันอย่างนี้น้องคิดถึงพี่ บ้างไหมนะครับผมจะเป็น นะครับผมห่างกันอย่างนี้นะครับก็มีซอน ลาโดแล้วก็ตามด้วยซอนตึนเลโด โดเรมีนะครับโดเรมีก็ดีดลงขึ้นลงนะครับผม ต่อไปนะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา นะครับ นะครับเป็นมีซอนมีลาซอนโดลาเรนะครับต่อไปนะครับ อ่าสัญญาที่ให้ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกันนะครับผมก็จะเป็น นะครับเอาเราแค่มีเรโดลาก่อนนะครับสัญญาที่ให้มีเรโดลานะครับต่อไปว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกันนะครับมีซอนมีลาเลโดลาซอน นะครับผมอ่าก็จะจบแล้ววรรคหนึ่งนะครับวรรคต่อไปนะครับก็จะเป็น นะครับตัวนี้ก็จะเป็นซอนมีเรโดมีเรอ่าเราเห็นโดเรโดนะครับอันนี้ดีดสะกิด ตึนลาแบบนี้นะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับซอนมีเรโดมีเลตึนลานะครับตัวลาตัวสุดท้ายก็ก่อนนะครับเป็นแบบนี้ อ่านะครับผมต่อไปนะครับเมื่อยามหลับไหล น้องเจ้าจะได้นอนฝันนะครับผมมีซอน มีลาซอนมีเรโด เรมี นะครับผมต่อไปนะครับข้างขึ้นเมื่อใดแก้วใจโปรดมองนะครับก็จะเป็น นะครับมีซอนมีลาซอนโดลาเรนะครับ นะครับต่อไปอ่ะแสงของนวลจันทร์นะครับมีเรโดลานะครับต่อไปเราสบตากันในแสงเรื่อเรืองนะครับ ซอนมีซอนเรมีซอนลาโดนะครับ นะครับผมต่อไปนะครับผมท่อนต่อไปนะครับ คืนไหนข้างแรมฟ้าแซมดารานะครับผมก็จะเป็นเรมีโดเร มีเรโดลา นะครับผมต่อไปนะครับน้องจงมองหาดาวประจำเมืองนะครับผม นะครับมีเรมีซอนมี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 นะครับผมต่อไปนะครับทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาวนะครับลาซอนมีเรโดเรมีนะครับผมต่อไปนะครับทุกคืนเราฝัน เห็นกันเนืองเนืองนะครับ นะครับต่อไป ถึงสุดมุมเมือง ไม่ไกลนะครับผม นะครับโดลาโดเรลาซอนนะครับผมตัวโน้ตที่เอียงนะครับขีดแล้วก็เอียงอันนี้คือดีดกรอนะครับผมต่อไปวรรคสุดท้ายแล้วนะครับผมคิดถึงพี่หน่อยนะก้อยใจเจ้านะครับผมซอนมีเรโดมีเรโดลานะครับ ต่อไปนะครับพี่ตรมพี่เหงานะครับมีซอน มีลานะครับเพราะคิดถึงเจ้าเชื่อไหมนะครับซอนมีเรโด เรมีนะครับต่อไปฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาวนะครับ มีซอนมีลาลาโดลาเร นะครับแล้วก็ตามด้วย ทุกคราวก็ได้นะครับผม นะครับต่อไป ก็จะเป็นมีเรโดลานะครับต่อไปนะครับเราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึงกันนะครับผมซอนมีซอนลาซอนมีลาโดนะครับผม โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับต่อไปก็จะมันก็จะอ่ามีดนตรีโซโล่มานะครับแล้วแล้วเราก็เล่นท่อนที่มีเครื่องหมายดอกจันนะครับท่อนที่มีเครื่องหมายดอกจันตรงนี้นะครับพอเล่นตรงนี้ก็มาย้อนตรงนี้อีกนะครับก็ก็จะจบแล้วนะครับผมในในลายนี้นะครับผมใน ในเพลงนี้นะครับผมเพลงคิดถึงพี่ไหมนะครับผมก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับถ้าสงสัยก็สอบถามในกลุ่ม Facebook ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ